ก็วันนี้ก็ฝังเข็มครับฝังเข็ม ฝังเข็มเพื่อวางท่อใหญ่ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูการ เอาท่อบ่อพักลงนะครับ บ่อใหญ่มาก ท่อขนาดใหญ่เลยครับพี่เขียวเราวันนี้ ตรงนี้ก็ใส่แล้วครับใส่ ฝังเข็มถ้าไม่ฝังเข็มแล้ว ดินถล่มนะครับเป็นดินทราย เป็นดินทรายนะครับ เราก็จะฝังไปเรื่อยๆนะครับกด กันดินถล่ม เยอะๆครับเยอะ ก็จะไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะ ตลอดแนว เข็มนี้สองงานแล้วครับสองงานแล้วเริ่มจะเปื่อย เพราะแช่น้ำนาน เข็มนี้ก็ถอนออกมาจาก
ไปหาแจ็คไม่เห็นได้ไงแจ็คกองอยู่
จุดแรก นะครับ